เราจะมาจัดตู้เสื้อผ้ากันนะคะ วิธีการจัดเนี่ยที่มันรกๆอยู่แบบเนี้ยนะคะ แบบ แบบเนี้ย เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะคะ ทุกคนเราจะมาจัดระเบียบตู้เสื้อผ้ากันค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ หลายๆคนก็เป็นแบบนี้ครูแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก่อนหน้านี้ที่สอนจัดระเบียบก็คือเราสอนแค่ให้คุณนั้นนะคะ ฟังแนวคิดสอนวิธีการที่แบบว่าเขามีแนวคิดแบบไหนเป็นแนวคิดมาจากไหนแล้วมันได้อะไรกับการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะ แต่วันนี้ครูนำเอา ตู้เสื้อผ้าก่อนหน้านี้ค่ะว่า เราจะมามีวิธีการจัดการยังไงกับตู้เสื้อผ้าที่อยู่ด้านหลังครูนะคะ ถ้าเกิดคุณสนใจวิธีการจัดตู้เสื้อผ้านะคะ คุณสามารถที่จะแชร์ไว้ได้ถ้าเกิดคุณยังไม่มีเวลาดูที่จะเป็นพลังงานด้าน การเสริมความมั่นใจของเราค่ะทุกคนนะคะ แล้วทีนี้ครูจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ ครูนะคะ อชอบซื้อเสื้อผ้าคือเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายมากเลยแล้วทีนี้ก็ใส่เป็นแบบสีสันบ้าง ใส่เป็นแบบสี ไม่สันบ้างลายบ้างนะคะ สีดำสีขาวอะไรบ้างนะคะ แต่ทีนี้อยู่จนได้มาเรียนรู้การแต่งตัวเพื่อที่จะหาสไตล์ของตัวเอง แล้วทีนี้มันก็เคลียร์ได้ว่าเราอ่ะชอบสไตล์ไหนนะคะ พอเราชอบสไตล์ไหนแล้วทีนี้เราก็ไปซื้อเสื้อผ้าเข้ามา ไปซื้อเสื้อผ้าเข้ามาที่เป็นสไตล์ของเรา แต่ทีเนี้ยปัญหาที่ตามมาก็คือตู้เสื้อผ้ามันรกอ่านะคะ ทุกคน พอตู้เสื้อผ้ามันรกแล้วทีนี้ เราก็เลยคิดว่า เอ่อเราอยากจะทำให้แบบว่าเสื้อผ้า ในการที่เราจะใส่แต่ละวันเนี่ยมันไม่มันมีแต่เสื้อผ้าที่แบบว่าเต็มตู้แล้วก็มันเป็นสไตล์ของเรานะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่ะเสื้อผ้าเต็มตู้แต่ไม่รู้จะใส่อะไร เสื้อผ้าเต็มตู้แต่ไม่รู้จะใส่อะไรนะคะ ทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ การแต่งตัวหรือการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะ มันเป็นการที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบแต่งตัว รวมไปถึงคนที่อยากจะสร้างแบรนด์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากมี personal brand นะคะทุกคน คุณจะต้องมีตู้เสื้อผ้าที่เป็น personal ของคุณด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาเรียนรู้เรื่องการแต่งตัวอ่ะค่ะทุกคน หลายๆคนนะ คือครูไปเรียนการแบบแต่งตัวที่แบบว่าเป็น personal brand อะไรอย่างเงี้ยมาอยู่นะคะ สองสาม สองสาม สองสามคอร์สเหมือนกันค่ะ คอร์สที่หนึ่งนะคะ คือมันไม่เป็นตัวของเราเลยนะคะ อ่า คอร์สที่สองเนี่ย คือเป็นตัวของเรามากๆเลยค่ะ และเป็นคอร์สที่จุดประกายให้เรานะคะ อยากจะมี personal brand ของเราด้วยการแต่งตัวมากๆเลยนะคะ ทุกคน มากๆเลย แล้วทีเนี้ยก็ทำให้เราตามหาว่าไอ้เสื้อผ้าที่เราอะเอาเข้ามาในตู้ที่เป็นสิ่งที่เป็นสไตล์ของเรานะคะ ที่เราอยากจะสร้าง personal brand เนี่ย พอเราเอาเข้ามานะคะ พอเราเอาเข้ามาในตู้เสื้อผ้าของเรา มันกลับกลายทำให้เรานั้นนะคะ จัดระเบียบตู้เสื้อผ้าไม่เป็น อ่ะเราก็เรียนการเรียนรู้เรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าเหมือนกันทุกคน ก็คือเคลียร์ออกเหมือนกันนะ บางตัวเราก็เคลียร์ออกที่ไม่ใช่เราก็เคลียร์ออกเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ไปซื้อเติมเข้ามาใหม่เหมือนกัน แต่ทุกๆ ครั้งนะคะ มันไม่ได้ช่วยทำให้เรานะคะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้แบบยั่งยืนค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีการวางแผนแล้วก็เรียนรู้เรื่อง